หนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าเออการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งมากยิ่งขึ้นแต่กับ คนละเรื่องเลย
ค่ะ
ก่อนแต่งงานเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย แต่ว่าหลังแต่งงานแล้วไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเชื่อไหมตั้งแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนา ไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกว่าเอ้ย บางเรื่องเขาก็ยอมเราบางเรื่องเราก็ยอมเขามันมันต่างเป็นเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน
คือเราเน้นการพูดคุยอย่างนี้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกกันอยู่แล้วนะฮะ ครับ
อย่างอย่างเวลาที่มันรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายใจในบางเรื่องพี่โกเล่าให้เขาฟังบ้างไหมครับพี่
เล่าทุกเรื่องพอการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นเป็นคนคนเดียวกันนะครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจเรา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 ยอมหรือว่ารับได้ยังไงบ้างพี่โก
ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งงานหนูจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบการไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมด หมดคุณค่าในในสายตาเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราบอกกันตรงๆอย่าไปทำให้รู้สึกว่าหนูเป็นเป็นควายหรือหนูแบบ หนูแบบเขาเรียกอะไรไปนอกใจอ่ะหนูไม่หนูจะไม่ชอบกันการที่ โดนนอกใจเพราะรู้สึกว่า ไม่มีไม่มีไม่มีทาง
กลัวกลัวหรือว่ายังไงที่เราว่า
เอ้ยโลกสองใบไม่ใช่หนูบอกเลยนะ หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางอ่ะ
จริงเหรอ
ประมาณห้าหกปี
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอ่ะเรามีแค่เราได้แค่เจ็ดสิบอีกสามสิบเราหาไม่ที่ไหนได้วะ เขาไม่เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรผู้หญิงทำงานอ่ะ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีกสามสิบเองอ่ะทำให้ไม่ได้อะวะเราก็รู้สึกแบบ ขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าเออไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้
โอ้
สุดท้ายเพื่อจะหาสามสิบที่เราขาดหายไปแต่เกือบ เกือบค่ะเกือบเกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้
เจ็ดสิบเกือบหายไปแล้วจากชีวิต
เกือบหายไป
แต่
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่พี่โก้ถึงทำให้เราแบบกลับมาได้
หนูยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้แม่งเก่งที่หายเหนื่อย
เออ
แค่สองสามคนนี่ก็ไอ้นุ่นอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าวไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหม มึงบริหารกันยังไงวะอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงวะเมียสามคนสี่คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เรื่องนี้ เรื่องนี้เขารู้ไหมครับพี่โกว่าพี่โกจะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาด
เขารู้จักสันดานหนูดี สิบเอ็ดปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่า หนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จำไม่แม่น
แสดงว่าชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มี
สาบานไปแล้วหรือยัง
สาบานตรงนี้ก็ได้อ่า ต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
อ่า
คือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนนี้ ชัดไหมชัดไหม
อ่าอ่า
คือถ้าไม่มีคนนี้เรามีใหม่ได้
คือต้องเลิกก่อน
ใช่
เออไม่ได้ว่าซ้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไม่มีโลกสองใบสามใบถึงบอกว่า ก็อยากลองแรดดูกันนะ
อ่าพี่ก็แอบถามดูสิเวลาชีวิตคู่คนเราเนี่ยมักเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครให้ใครเก็บพี่โก้ตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ้านอยู่หกหลังให้ลูกหลานให้พี่สะใภ้ให้พี่ชาย
ค่ะ
ธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะใภ้ก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับหนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอายุสี่สี่ปีนี้พอหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมา
ค่ะ
เรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัส
ค่ะ
เงินจากแคคตัส
อ่าฮะ
เงินจากสวนสนุกแคคตัส
อ่าฮะ
เขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินหลังบ้านตอนเนี้ยเราทำที่บริษัท สวนสนุกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน
อ่า
ปลูกขายไลฟ์สดขายปลูกนู่นนี่เราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินอยู่กับเขา
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวสุภักดิ์
อ่า
ก็คือชื่อเขา
การให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โก้
โบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเงี้ยพี่โหน่งเงี้ยเขาบอกว่าตลกกลัวเมียแล้วจะรวยทุกคน
อ่ารวยไหมคะ
เราก็จะให้เกียรติเขา
อ่า
ไม่กลัวหรอพี่ไม่กลัวหรอ
อย่าใช้ความกลัวดิเพิ่งแต่งเออตายแล้ว
อ่า อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
เขาดูยิ้มออกง่ายมากขึ้นไหมครับพี่โก้เวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ย
โอ้โหเลิศ
เออ
เลิศขยันเที่ยวด้วย
ไอ้หรอ
ตอนนี้อยู่นอร์เวย์
อ่า
คือแบบ แล้วแบบไปไปไปขยันเที่ยว
อ่า
ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาจะชวนเราไป
อ่า
แต่เราบอกเขาไปว่าคือเราจะมีทริปที่จะไปล่าสุดคือไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น
อ่า
ที่จะไปฮันนีมูนอ่ะ หนูจะพาเขาไปญี่ปุ่นดูดอกซากุระแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
ไปกับแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเคตามสบายเลย
อ่า
ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ฮันนีมูนยังไม่ล่มใช่ไหมคะ
ไม่ล่มไม่ล่มไม่ล่ม
อ่าจะมีเมื่อไหร่ครับพี่โก้ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์
อ่า
ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกซากุระบานพอดี
อ่า
แบบปลายอ่าเขาเรียกอะไรปลายหนาว
อ่า
เข้าฤดู
ไปไป
อ่ะเขาเรียก
เข้าหมด
การเปลี่ยนถ่ายฤดูอ่ะ
อ่าไปถ่ายฤดู
อากาศเย็นๆแบบมันแบบน่าจัด
อ่า น่าจะน่าจะอะไรคะ
ก็จัดทริปไปเที่ยวไง
อ๋อ
ที่อะไรกันอยู่
เออ
โอ้โหเดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยเหรอคะ ควรจะไปประมาณสิบวันนะไปกลับไม่เกินนี้
อ่า
ฮะ
เราออกเองหมด
เอาเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิ
อ่า โอเคโอเค
เขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิ
โอเคครับพี่ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
เสิร์ชพี่โก้แป๊บนึง